สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะมาเรียนรู้สำนวนภาษาญี่ปุ่นที่ว่า ปลาหมอตายเพราะปากนะคะ ตรงนี้คำว่า ปลาหมอตายเพราะปากภาษาญี่ปุ่นพูดว่าคุจิวะวาซาวายโนะโมโตะคำว่าคุจิแปลว่าปากวาซาวายแปลว่าภัยพิบัติหายนะ หรือความโชคร้าย ส่วนคำว่าโมโตะแปลว่าต้นตอ หรือสาเหตุนะเห็นไหมคะอ่ะตรงนี้ยังไงก่อนจะพูดอะไรนะคะ คิดให้ดีแล้วก็รอบคอบก่อนที่จะเอ่ยวาจาออกไปนะคะ เพราะว่าทุกคำพูดของคุณมันคือกระจกสะท้อนตัวคุณเองนะคะ ไม่ว่าคุณจะคิดหรือรู้สึกยังไง ใช้สติแล้วก็ควบคุมตัวเองให้ได้ก่อนที่จะเอ่ยวาจาทั้งหมดทั้งมวลนะคะ เพราะบางครั้งคำพูดของคุณเนี่ยมันไปทำร้ายความรู้สึกของใครบางคน แล้วมันเป็นจุดปมด้อยของใครบางคนไปสะกิดความรู้สึกที่เขาแบบแย่อยู่แล้ว คุณก็ไปทำให้เขาแย่กว่าเดิมอย่างนี้ไม่ดีนะคะ เอาเป็นว่าใช้ชีวิตอย่างมีสติ แล้วก็ยิ้มรับสิ่งดีๆในทุกๆวัน ขอบคุณค่ะ